เราดีกว่า ดอกทิวลิปจะเบ่งบานค่ะ ที่ภาคอีสานของเราแล้วนะคะ
อืม
เป็นงานดอกไม้สวยๆ อย่าง Flora Carnival ค่ะ จัดโดยสถานทูตเนเธอร์แลนด์ไปชมภาพสวยๆ กันดีกว่าค่ะ งานนี้นะคะ ท่านทูตเนเธอร์แลนด์ค่ะ การเรลฮาโซกได้แถลงข่าวด้วยตัวเอง กับงาน The Dazzling Flora Carnival at เพลาเพลินค่ะ งานนี้ทางเนเธอร์แลนด์ซึ่งเชี่ยวชาญการปลูกดอกทิวลิป และส่งออกมากว่า สี่ร้อย ปี ในแต่ละปีนะคะ สามารถผลิตหัวพันธุ์ดอกทิวลิปที่เรียกว่า Dutch Tulip มากถึง สี่พันสามร้อยยี่สิบ ล้านหัว ทั้งนี้การเนรมิตสวนทิวลิปในประเทศไทย ไม่ได้ต้องการสื่อถึงสัญลักษณ์ของประเทศนะคะ แต่ว่าเป็นการสะท้อนถึงความเบ่งบานของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเนเธอร์แลนด์ที่ยาวนานกว่าหลาย ๆ ประเทศในตะวันตกค่ะ เรียกว่าย้อนไปราว สี่ร้อยสิบเอ็ด ปีเลยนะคะ ทั้งความสัมพันธ์ทางการเมือง เศรษฐกิจ ประชาชน ตลอดจนราชวงศ์ของทั้งสองประเทศ ซึ่งงานคาร์นิวัลดอกไม้สวย ๆ จะเริ่ม ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ที่เพลาเพลิน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
โอ้โห สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ จากบุรีรัมย์นะครับเราจะ